สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ThainetD นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับ อัปเดตส่วนหนึ่งของ patch เดือน ประจำเดือนพฤษภาคมที่ออกมานะครับของ Microsoft นะครับ เจ้า patch ตัวนี้มันมีการอัปเดตหลายตัวนะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจก็คือว่า มันเป็นที่พูดถึงกันเยอะนะครับ หลายคนบอกว่า โอ้โหตรงใช้ต้องใช้เวลากันเป็นปีเลยที่จะ apply เสร็จทั้งหมด ทำไมมันถึงดูจะซับซ้อนขนาดนั้นนะครับ ก็ เรื่องของเรื่องเลยเนี่ยนะครับไอ้ patch ตัวนี้เนี่ยออกมานะครับเพื่อรับมือนะครับ ลดความเสี่ยงนะครับที่เกิดจาก ตัวอย่างที่เห็นในในจอเนี่ยนะครับก็คือตัวที่ชื่อว่า Black Lotus Black Lotus เนี่ยนะครับเป็น bootkit นะครับถือว่าเป็นเป็น malware แบบหนึ่งเป็น malicious นะซอฟต์แวร์แบบหนึ่ง นะครับก็คือ มันจะไปไอตัวที่เป็น bootkit เนี่ยนะครับมันจะที่ที่มันน่าน่ากลัวก็คือคือ bootkit เนี่ยมันจะทำงาน ก่อนที่ Windows ทำงานนะครับเดี๋ยวดูจาก ในใน เอกสารของทาง Microsoft เองเนี่ยนะครับเขาก็มีการอธิบายนะครับในในสภาพ ของของการทำงานของระบบที่เป็น Secure Boot คือทุกวันนี้มันจะมีระบบที่เป็น Secure Boot เนี่ยเพื่อมาป้องกันไอ้ปัญหาพวกนี้แหละนะฮะคือมันไม่ใช่แค่คอมพิวเตอร์นะครับในอุปกรณ์หลายๆตัวเนี่ย นะครับแม้แต่อุปกรณ์เครือข่ายก็เถอะนะครับหลังๆเนี่ยเขาต้องทำสิ่งที่ว่าเป็น Secure Boot เพราะว่าการโจมตีของ malware นะครับของ malicious software ต่างๆเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ระดับของซอฟต์แวร์อย่างเดียวละนะครับมันพยายามลงไปถึงระดับ BIOS level ของเครื่องเลยนะครับ ลองนึกภาพว่าถ้าเกิดสมมติว่า มันสามารถ execute สามารถ run นะครับซอฟต์แวร์อันตรายพวกนี้ก่อนที่ โอ เอส จะขึ้นมารันก่อนที่ระบบป้องกันเราจะขึ้นมารันได้เนี่ยนะครับมันก็คงจะมี ตรวจจับได้ยากมากๆนะครับทางหนึ่งนะครับที่ทาง Microsoft เนี่ยเขาออกมานะครับเพื่อช่วยปกป้องก็คือทำเรื่องของการทำ Secure Boot นะครับในรูปแบบนี้เราจะเห็นว่า อพอมาถึงเนี่ยเราเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยนะครับไอตัว BIOS นะครับหรือไอเจ้าตัว ยู อี เอฟ ไอ มันจะบูตขึ้นมานะมันจะเป็นตัวที่ boot loader ก่อน นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับอพอมันบูตปุ๊บมันก็ถึงจะไปบูตระบบปฏิบัติการ นะไอจุดตรงนี้แหละนะที่เขาวงเป็นเลขหนึ่งเนี่ยแหละนะครับจะเป็นจุดที่ลองนึกภาพว่าถ้าเกิดสมมุติเขาสามารถฝังโค้ดบางอย่างนะให้มัน execute ได้นะครับก่อนที่มันจะถึง ใน step ที่ Windows Boot ได้เนี่ยนะครับสมมุติเรามีซอฟต์แวร์ป้องกันไวรัส เรามีระบบ อี ดี อาร์ เรามีอะไรสารพัดเนี่ยนะครับมันจะถูกไอตัวที่ทำงานก่อนหน้ามันเนี่ยหลอกนะครับหรือว่า disable การทำงานของมันไปได้ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละก็คือจะเป็นจุดที่สำคัญ หัวใจอย่างหนึ่งของของ Secure Boot เนี่ยนะครับอพอดีเดี๋ยว ไปแบบเร็วๆนะครับก็เดี๋ยวนี้จะให้ฟังเป็นไอเดียเท่านั้นเนี่ยมันจะมีสองตัว นะฮะมันจะมีเรียกว่าเป็น signature database นะครับจะเป็น signature database ที่เป็นตัวบอกว่าเฮ้ยมันจะยอมนะครับให้รันโมดูลอะไรบ้างอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวที่เราจะอัปเดตในตัวนี้นะครับมันจะมีตัวที่เรียกว่าเป็น ดี บี เอ็กซ์ นะครับจะมีการอัปเดตตัวที่เป็น ดี บี เอ็กซ์ ตัวนี้ด้วยนะครับ ดี บี เอ็กซ์ เนี่ยก็คือเป็นคล้ายๆตัว ดี บี ดี บี ธรรมดาเนี่ยคือยอมนะ allow signature database นะครับมันก็จะมีแบบ forbidden ใช่ไหมก็คือไม่ยอมนะ forbidden signature database หรือว่า ดี บี เอ็กซ์ ไอตัวนี้แหละจะเป็นส่วนนะครับที่จะต้องถูก enforce เข้ามานะครับใน step ที่การอัปเดตตรงนี้ โอเค ย้อนกลับมาตรงไอตัว Black Lotus นิดหนึ่งนะครับ เจ้า Black Lotus เนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยมันมันเกิดมาตั้งนานแล้วล่ะนะครับมันไม่ใช่เพิ่งเกิดนะครับก็คือมันแต่ที่ที่มันน่าสนใจเนี่ยนะไอในบทความตรงนี้นะที่ที่ทาง Tech Post นะครับ Tech TechSpot TechSpot เขาพูดถึงเนี่ยนะครับประเด็นที่เป็นที่น่ากลัวมากที่สุดก็คือไอ้เจ้าตัวเนี้ยคือเมื่อก่อนใน ยู อี เอฟ ไอ Bootkit หรือว่า malware ที่เป็น bootkit ต่างๆเนี่ยนะครับมันจะเป็นลักษณะที่ว่าเป็นกลุ่ม เอ พี ที ต่างๆนะพวก State Sponsor ต่างๆ ใช้นะมันไม่ได้หาใช้งานได้ง่าย แต่บอกว่าเจ้าตัวเนี้ยนะครับเป็นตัวแรกนะครับที่ที่มันมีการวางขายนะครับราคาเพียง ห้าพัน เหรียญเท่านั้นเองนะครับซอฟต์แวร์ตัวนี้ราคาเพียง ห้าพัน เหรียญเท่านั้นเอง มันก็เลยเรียกว่ายังไงดี เป็น commercial bootkit เหรอใช่ไหม <laughs> ก็คือมันจะเป็น bootkit ที่ค่อนข้างนะครับแพร่หลายนะแต่ต้องเรียนก่อนนะครับไอไอการที่จะไอไอ malware พวกนี้นะฮะไอกลุ่มที่ malicious software พวกนี้มันไม่ได้แพร่กระจายได้ง่าย แต่มันเป็นเครื่องมือนะฮะที่ attacker เนี่ยมักจะใช้นะครับเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของ post compromise นะครับคือเครื่องเราเนี่ยต้องถูก compromise แล้ว หรือเขาต้องสามารถเข้าถึงเครื่องเราได้แล้วนะครับสิ่งที่เขาทำก็คือว่าเขาจะใช้ไอ้พวกนี้แหละไอ้พวก ยู อี เอฟ ไอ bootkit ต่างๆเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เขาสามารถซ่อนตัวอยู่ได้นะครับก็คือไม่ว่าจะมีการทำ clean หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็ยังสามารถกลับมาได้นะครับเพราะตัวนี้ก็เป็น stage สองแต่ที่มันน่ากลัวก็คือว่าอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือว่ามันมันเป็น commercial อันแรกๆนะครับคุณจ่ายแค่ ห้าพัน เหรียญเท่านั้นเองนะครับก็สามารถใช้งานได้ละนะครับแล้วก็ไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับทางก็มีหลายรายนะครับ report นะครับ report ถึงว่าเออมันเจออะไรบ้างเนี่ยเหมือนอย่างนี้ก็พูดนะครับไอ้ bootkit พวกนี้มันสามารถ disable นะครับไอ้พวก advanced security หลายๆอย่าง แม้แต่ BitLocker นะครับที่อยู่ใน level ของของของ โอ เอส ใช่ไหมมันก็ยังสามารถ disable พวกนั้นได้นะพวกนี้น่ากลัวนะครับไอตัว Black Lotus เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างนิยมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ปัญหาตรงนี้นะครับ Microsoft เนี่ยเจอเจอปัญหาตัวนี้มาตั้งแต่นะครับปี เนี่ยนี่จริงๆเนี่ยเขาก็มีพูดถึงนะครับการอัปเดตนะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเขาก็เริ่มพูดถึงนะครับว่าไอ้ระบบพวกนี้มันต้องมีการอัปเดตนะไอ้พวกพวก boot บี ดี เอ็กซ์ ดี บี เอ็กซ์ ต่างๆเนี่ยฮะต้องมีการอัปเดตนะครับโอเคนะครับอันนี้คือ background นะครับที่ว่าเราคงต้องมาลองประเมินดูนะครับว่าไอ้ปัญหาเนี้ยเราเราจะต้องเราจะป้องกันไหมนะครับ ถ้าเป็นผู้ใช้ตามบ้าน นะครับผมมองว่าถ้ามันไม่ยากนัก นะครับแต่จริงๆมันยากนะขั้นตอน <laughs> ขั้นตอนในการทำเนี่ยไม่ธรรมดาเลย แต่ในระดับองค์กรเนี่ยยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะยิ่งยากกว่า เดี๋ยวลองดูดูขั้นตอนแล้วกัน แต่ถามว่าเราควรจะอัปเกรดไหมนะครับไอ้ตัวเนี้ยนะครับอย่างที่เรียนนะครับก็คือว่ามันจะเป็น phase ที่เป็น post compromise นะความเสี่ยงกับผู้ใช้ทั่วไปเนี่ยก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ ในยุคของ work from home เนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสที่เขาจะพยายามเอ่อ infect พยายามจะติด นะ compromise เครื่องผู้ใช้ตามบ้าน หรือการที่เราทำงานพวกนี้ก่อนเพื่อจะกลับเข้าไป compromise ระดับองค์กรอีกทีหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นคือไอ้ตัวเนี้ยมันมันก็สมควรนะฮะแต่ว่า ส่วนตัวผมมองว่ามันมันอันอันนี้ถือว่าเป็นอย่างหนึ่งที่เราควรจะทำนะมันจะเป็น exercise ให้เราลองดูนะครับในในการของการอัปเดตเครื่อง เพราะว่ามีขั้นตอนนะครับที่ที่ค่อนข้างพอสมควรนะครับมันจะเป็นแบบฝึกหัดที่ดีนะครับที่เราจะได้เรียนรู้ขบวนการนะเพราะเดี๋ยวมันก็มีอีก <laughs> ดูจากวิธีป้องกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็มีอีกนะครับดูจากปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็มีอีกเดี๋ยวเราก็ต้องทำอีกนะครับเพราะงั้นคือลองเรียนรู้เข้าไป แล้วจากตรงนี้นะมันเลยทำให้เห็นว่าเออ มันมีมันมี gap ขึ้นพอสมควรเลยนะนะฮะเพราะนั่นคือที่แน่ๆเนี่ยนะในแง่ของขององค์กรที่คิดว่ามีความเสี่ยงเนี่ยผมว่า คงคงต้องทำและที่น่าสนใจคือว่าไอ้ไอ้ปัญหาตัวนี้นะเราเราลองไปดูใน เค บี ที่เขาบอก นะ Microsoft เขาออก เค บี มาเพื่อ address ปัญหานี้เลยนะครับ เจ้า ซี วี อี สองศูนย์สองสาม นะฮะสองสี่เก้าสามสองเนี่ยนะครับ เป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดการเรื่องพวก Secure Boot นะครับไอตัวเนี้ยปัญหาคือว่าเราลง patch ของเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่จบ การลง patch ตัวนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นแค่การ อัปเดตข้อมูลเท่านั้นนะครับ มันจะต้องมีขั้นตอนในการที่จะ apply ตัวนี้ลงไปอีก นะครับ อย่างตรงเนี้ยนะครับเขาก็พูดถึงนะใน article ตัวนี้เขาก็จะอธิบายนะครับว่ามันมีขั้นตอนยังไงได้บ้างเนี่ยครับเออแล้วก็อีกอันนึงที่เขาน่าสนใจนะเขาก็พอพูดก็ถูกนะ คือ patch อันเนี้ยนะครับมันไม่ได้ออกมาเพื่อแก้ปัญหานะครับคือถ้าเกิดเครื่องของคุณเนี่ยโดน compromise ไปแล้วนะครับ patch ตัวนี้ไม่ได้ออกมาเพื่อแก้ปัญหา มันออกมาเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต นะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดสมมติระบบเราเนี่ยนะครับโดน Black Lotus ไปแล้วเนี่ยนะครับเราเราก็คงเดี๋ยวไว้จะหาวิธีนะครับที่เขาจะ detect อะไรมาให้ให้แชร์อีกทีนึงเดี๋ยวจะไปโพสต์ไว้ใน Facebook นะให้ดูนะแต่ถ้าเกิดไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นลักษณะที่ว่าคุณจะต้องเป็นการป้องกันไว้ก่อนนะครับถ้ามันไม่ใช่เรื่องของการแก้ปัญหาในเรื่องของ post compromise นะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยนะครับไอ้ตัวเนี้ยนะครับ Secure Boot เนี่ยนะยิ่งถ้าเกิดตอนนี้ใครใช้ Windows สิบเอ็ด ใช่ไหม Windows สิบเอ็ด เนี่ยถูก ให้ใช้ Secure Boot นะครับค่อนค่อนข้างเหมือน enforce มาเลยนะว่าต้องจริงๆมันดีนะ จริงๆผมก็อยากให้ใช้อะ Secure Boot เนี่ยนะครับอย่างอย่างใน Product หลายๆตัวเนี่ยก็มี Secure Boot ใช้กันไปหมดเลยนะครับทีนี้ลองมาดูนะครับที่สำคัญอยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมต้องเราต้องทำ manual นะครับ enable protection เนี่ยแหละนะครับเพราะฉะนั้นคือ step ที่ต้องทำคือข้อแรกนะครับต้องมีการลง patch ก่อนนะครับลง patch อัปเดตนะครับปกติพวกนี้มันก็คงไม่มีอะไรยากแล้วว่าจะกดคลิกอัปเดตไปนะครับหรือว่าถ้าเกิดสมมุติเป็นบริษัทเขาจะมีลักษณะของ patch management หรือว่า software distribution ในการติดตั้งนะแต่ก็ต้องมั่นใจก่อนนะว่ามันลงสำเร็จนะครับอย่างที่ทางผมใช้ส่วนใหญ่ก็คือว่า อพอเราลงเสร็จนะครับเราจะมีการทำ vulnerability assessment vulnerability management scan อีกทีหนึ่งเพื่อให้มั่นใจได้ว่า patch ตัวนี้มันถูกลงถูกต้องนะครับหลังจากที่เราลงแล้วเนี่ยนะครับก็ restart ทุกอย่างได้ปกติแหละนะครับ restart ซอฟต์แวร์นะแต่ต้องเขาก็เตือนเขาก็บอกนะว่าไอ้ device เนี่ยมันมันแค่ลงไป ก็คือมันเหมือนเป็นแค่เอาไฟล์อัปเดตไป แต่มันยังไม่ถูกเอาไปใช้นะครับที่สำคัญเนี่ยก็คืออยู่ที่ step สองนี่แหละ step สองนี่จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างวุ่นวาย แต่ถ้าเกิดสมมติเราเป็นเครื่องของเราเองเครื่องเครื่องเดียวเราเองเนี่ยนะครับเราอาจจะไม่ต้องเอ่อไปไปวุ่นวายกับมันมาก ใน step สองนี่ก็คือเราจะต้องไปไปเช็ค boot media ของเราทั้งหมดนะครับว่าได้รับการอัปเดตเป็นไฟล์ล่าสุดจาก patch ตัวนี้หรือยังนะนึกภาพออกไหมครับก็คือ patch ตัวนี้มันมีการอัปเดตไฟล์บางไฟล์นะครับอยู่บนระบบใช่ไหมถ้าเกิดสมมติเรามี boot media ที่เคยใช้ boot แล้วปรากฏว่าไฟล์มันไม่ได้อัปเดต มัน boot media ตัวนี้ก็จะใช้ไม่ได้อีกเลยนะครับเดี๋ยวในในเอกสารฉบับนี้เขาพูดเหมือนกันนะครับว่าไอ้ boot media ที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง สุดท้ายนะครับข้อสามเนี่ยนะครับเราก็ต้องมีการ apply นะเป็น command ที่เราต้อง issue เข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีระบบ patch management ที่สามารถสร้างสคริปต์เพิ่มในการ add ค่าเข้าไปเนี่ยมันก็ไม่ไม่ลำบากเท่าไหร่นะฮะผมผมเข้าใจว่าหลายๆที่คงมีระบบตรงนี้แล้วแหละนะแต่อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องทำนะแล้วก็ต้องมีการ verify ด้วยนะนะครับเพราะมันมันถูกแล้วโอเคนะครับทีนี้เรามาดูนะความเสี่ยงของเขาเขาบอกงี้นะตรงตรงนี้ก็น่าสนใจนะอันนี้ก็เป็นอีก part หนึ่งที่มาเสริมนะครับว่าเราจำเป็นที่จะต้องอัปเดตเพื่อป้องกันไอ้เจ้า Black Lotus นะครับ ยู อี เอฟ ไอ Bootkit ตัวนี้หรือเปล่านะอย่างที่บอกนะไอ้เจ้าตัวนี้นะครับมันเป็น post compromise ใช่ไหมคือ attacker เนี่ยต้องสามารถเข้ามาที่ระบบเราได้ก่อนนะครับหรือบางทีเนี่ยเขาอาจจะมี physical access นะเข้ามาที่เครื่องนะครับก่อนนะครับแต่แต่ยังไงมันก็ต้องนะผมว่าส่วนตนตัวผมก็ยังมองว่ามันก็เป็นสิ่งที่ต้องทำแต่ดูจาก step แล้วเนี่ยนะครับมันมันไม่ง่ายเลยนะครับอ่าเราเรามาดู step ไอ้ที่ยากที่สุดเนี่ยอยู่ตรงข้อสองนะข้อหนึ่งกับข้อสามเนี่ยไม่ยากเท่าไหร่นะข้อหนึ่งก็คือเป็นการลง patch ปกติ ข้อสามก็เป็น issue command line เข้าไปนะครับข้อสองเนี่ยนะครับมันจะต้องเราต้องไปเช็คดูว่าเรามี boot media อะไรบ้างนะฮะไอ้ตรงนี้แหละที่บางทีเราอาจจะนึกไม่ถึงนะคือถ้าเกิดเป็นผู้ใช้ตามบ้านเนี่ยเราก็คงไม่มี boot media อะไรมากหรอกอย่าเอาเออจริงๆตามบ้านนี่ก็จะมีอย่างนี้นะไอ้แผ่น install ของเราเนี่ย นะครับไอสมมติเราซื้อ Microsoft Windows License มาเนี่ยเขาจะให้ ยู เอส บี มาใช่ไหม ยู เอส บี ตัวนี้จะใช้ไม่ได้นะ จะไม่สามารถใช้บูตต่อไปได้ละ หลังจากเราทำข้อ สาม เสร็จนะครับ เพราะว่าไอ้ signature ที่มันมีอยู่ในตัว drive นั่นนะมันจะไม่ตรงกัน นะครับอันที่ สอง ก็คืออะไร ถ้าเกิดลองนึกถึงภาพว่าพวกโน้ตบุ๊กนะครับพวกแล็ปท็อปรุ่นใหม่ๆเนี่ยที่มี recovery นะฮะสมมติคงเคยอาจจะเคยใช้กันอย่างผมเคยใช้ Alienware เนี่ยเวลามีปัญหาเนี่ยนะ Windows มันเละจริงๆเนี่ยผมสามารถ recover กลับไป state เริ่มต้น นะครับไอ้เจ้า recovery partition ตัวนั้นนะก็จะใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่า signature ของมันเนี่ยมันจะไม่ใช่ตัวล่าสุดนะครับมันก็จะบูตไม่ขึ้นนะพอ ยู อี เอฟ ไอ ไปถาม boot media ตรงนั้น มันจะเจอว่า signature มันไม่ตรงกัน มันก็จะไม่ยอมให้บูตนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก ไอ้พวก ซี ดี ROM ก็เหมือนกัน ถ้าเกิดเราเคย burn ไว้นะฮะหรือว่า installation media ที่เราเคยทำไว้เนี่ยมันก็จะบูตไม่ขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นคือ อันที่น่าสนใจคืออันนี้ ใน Windows เนี่ยนะครับมันจะมีoption ในการ create recovery drive นะก็คือทำฟังก์ชันคล้ายๆกับที่เราซื้อพวก โอ อี เอ็ม มานั่นแหละนะอย่าง Dell Dell Alienware โอ อี เอ็ม อะไรพวกนี้เขาจะมี recovery partition ในเป็น Windows เองเนี่ยก็จะมีฟีเจอร์ในการ create boot media นะครับเวลาเรา เราสั่งให้ทำ create recovery drive ฟังก์ชันนี้ก็จะไม่ work นะครับตอนนี้มันยังไม่มีไม่มีวิธีแก้นะครับไอ้ข้อนี้ Microsoft บอกว่าเออเดี๋ยวไว้จะ release นะครับวิธีแก้ต่อไปนะครับ อีกอันที่น่าสนใจนะพวก backup media เนี่ยก็จะใช้ไม่ได้นะครับสมมุติเราเคยทำ backup ทำอะไรไว้นะครับก็ใช้ไม่ได้เลย นะครับ การทำ network boot นะครับ network boot เนี่ยบางทีเราก็ทำนะใช่ไหมในในตามบ้านคงไม่ได้ใช้หรอกนะฮะถ้าเกิดสมมุติเราเกิดมี network boot ขึ้นมานะครับไอ้พวก deployment service อะไรเงี้ยพวก image ต่างๆนี่ต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะ เพราะว่าพอเราจบข้อ สาม พอเราทำข้อ สาม ไปแล้วเนี่ยนะครับฮาร์ดแวร์บนเครื่องเนี่ยมันจะรู้จัก key ตัวใหม่ละ พอ key ตัวใหม่ไปเจอ image เก่า มันก็จะบูตไม่ได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นคืองานนี้ทั้งหมดนะครับ งานนี้ทั้งหมดเนี่ยจะต้องมีการเรียกว่าหลังจากที่เราอัปเดตไอ้ตัวเนี้ยที่มันเรียกว่าเป็น revocation file เนี่ยนะฮะอัปเดตเข้าไปแล้วเนี่ย เราจะต้องทำ boot media ใหม่ทั้งหมดเลย อันที่ยากเนี่ยนะครับก็คือเราคงต้องมานั่งไล่ดูพวกนี้แหละนะแล้วจริงๆ อันนึงที่ผมว่ามันยากมากๆอย่างหนึ่งเหมือนกันนะก็คือว่า อ่า installation หลายๆตัวเนี่ยมันเป็นลักษณะของ โอ อี เอ็ม นะครับอาจจะเป็น vendor เป็นคน provide ให้เรา ไอ้ตัวนี้แหละนะครับเราก็ต้องรอให้ vendor รายนั้นๆเนี่ยนะครับ provide boot media ใหม่ให้เรานะครับเราถึงจะสามารถใช้ boot media นั้นได้ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยไม่งั้นเราอาจจะใช้วิธี อาจจะใช้ media creation tools นะครับถ้าเกิดใครเคยใช้ของ Microsoft เนี่ยเราต้องใช้ media creation tools เนี่ยในการสร้างใหม่ นะครับสร้าง boot media ใหม่ สร้างสร้างตัว boot ใหม่ให้เรา นะผมว่า step นี้เป็น step ที่ยากนะครับที่เราจะต้อง มานั่งเช็คให้ดีว่าเราทำอะไรบ้างนะอย่างบางทีเราอาจจะมีการ deploy เป็น วี เอ็ม เป็นอะไร นะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าในแง่ของพวกอย่างพวกที่บน Cloud Service นะที่ที่ไม่ใช่ของ Azure เองนะครับที่ของ เอ ดับเบิลยู เอส ที่ของ Google อะไรเนี่ยที่เขามี Golden Image นะที่เป็น Windows เนี่ยไม่รู้ เขาได้ทำอะไรตรงนั้นบ้างหรือยังแต่จริงๆเขาก็เป็นเจ้าของฮาร์ดแวร์หมดนะเราเราคงไม่เกี่ยวนะครับเราคงไม่ต้องทำอะไรมาก แต่พวกลักษณะของ deployment service นะสมมุติในในแง่ของ Microsoft เองเนี่ยมี deployment service มีเก็บ image อะไรไว้หลายๆเวอร์ชันใช้ในการ deploy หรือว่าบางที ไอ ที สร้างตัว ยู เอส บี boot ขึ้นมาเนี่ยไอ้พวกนั้นน่ะใช้ไม่ได้เลย ต้องอย่าลืมอัปเดต แล้วก็ขั้นตอนนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการ patch ตรงนี้นะก็คือว่าคุณจะต้องไป create ใหม่ ถ้าจำได้นะครับว่า step ตรงนั้นเนี่ยทำยังไงนะต้องไป create ใหม่อย่างผมเองเนี่ยผมก็จะทำ boot media ใหม่ใช่ไหมผมก็ต้องไปดาวน์โหลดไอ้ตัว media creation tools ตัวเนี้ยนะครับมาทำการสร้างใหม่นะครับ อันนี้แหละก็คือสิ่งที่ ค่อนข้างยาก แต่จริงๆเนี่ยมันมันก็คือ มันก็ยังโอเคอย่างนะคือถ้าเกิดสมมุติว่าส่วนตัวที่ผมมองนะก็คือว่าเราถ้าเกิดสมมติเรารู้ปัญหาว่าให้มันบูตไม่ได้นะเราก็จะรู้อ๋อ media มาจะเก่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราก็ไปทำนะยิ่งเวลาเรา recovery นะต้องอย่าลืมว่าเฮ้ยทำไมตอนแรกเราอัปเดตตาม step ทำข้อหนึ่งแล้วลง patch ละทำข้อ สาม แล้วเนี่ยนะครับเสร็จแล้วนะครับแล้วทำไมวันดีคืนดีเราต้องไป recover แล้วมันไม่ได้อย่างเงี้ยอ่านี่เราก็รู้แล้วว่าไอ้ boot media ของเราเนี่ยนะครับอาจจะไม่ถูกต้อง จริง ๆ แล้วเนี่ย patch ตัวนี้ผมว่านะ step ของมันเนี่ยมันจะมีสองสามอย่างนะที่ต้องอย่างแรกเลยต้องเช็คก่อนนะว่าเราไม่มี Black Lotus อยู่ก่อนแล้วนะครับอย่างที่สองนะครับลง patch ให้เรียบร้อยนะครับอย่างที่สามนะครับลองนั่งเช็คเรื่องของ boot media นะครับสมมติแบบผู้ใช้ตามบ้านเนี่ยบางทีเราเคยใช้ Windows Installation มี ยู เอส บี เคย boot ได้เนี่ยไอตัวนั้นอาจจะ boot ไม่ได้อีกแล้วนะครับ แล้วก็ พวกไหนอะพวก จริงๆนะพวก วี เอ็ม นะผมว่าอาจจะมีไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า วี เอ็ม จะเป็นยังไงนะครับอาจจะมีส่วนเหมือนกันนะยังไม่ได้เคยลองดูเหมือนกันนะครับโอเคนะผ่านจาก step ในการเช็คทั้งหมดไปแล้วเนี่ยนะครับในแง่ของการ deployment นะครับเขาก็บอกว่าโอเคนะครับเราก็มีการทำการลง patch ให้เรียบร้อยนะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเนี่ยเขาก็บอกใช่ไหมเราต้อง apply boot media นะ นะครับแล้วก็ทำการอันนี้แหละเป็น step ที่เราต้องเริ่มละนะครับ เราต้องเนี่ยครับ command ที่ต้องคีย์เนี่ยจะเป็นอันนี้นะครับเราจะต้องเมาส์อย่างเครื่องเครื่องนี้นะครับเครื่องเครื่องนี้ของผมเนี่ยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเมาส์ขึ้นมาก่อน เครื่องเครื่องนี้ของผมเนี่ยได้ ลง patch แล้วนะครับเครื่องเครื่องนี้ลงลง patch แล้ว นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ทำการอัปเดตตอนนี้ก็คือผมก็ลงตาม step สาม นะครับเมาส์ขึ้นมานะฮะลองไปดูซิมันมีอะไร อ่า นะนี่ก็คือเป็นไอตัว ยู อี เอฟ ไอ partition เลยแหละนะครับ ใช่ไหมทีนี้อ่า เดี๋ยวกลับไปที่ C ก่อน <laughs> นะนี่คือ step แรกนะครับเราเมาส์ไอ้ตรงนั้นขึ้นมานะพอเราเมาส์ขึ้นมาเสร็จนะครับในตรงนี้เขาจะบอกว่าทำอะไร นะตรงนี้ก็จะบอกว่า ต่อมาเนี่ยนะครับเราก็ทำการ copy เนี่ยจะเห็นว่าไฟล์ที่มันจะ copy ในชื่อ เอส เค ยู policy เนี่ยนะครับ นะครับก็คือ copy ด้วยอันนี้นะครับใช้คำสั่ง xcopy นะครับ Copy ตัวนี้เข้าไป เออหนึ่งที่น่าสนใจนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เราเรา copy ตรงนี้เข้าไปก่อน อ่ะเมื่อกี้เราไม่ได้ copy มา เอ่อ x copy เนี่ยจะมีการ copy ตัว signature file ใหม่นะ S K U ไอตัว policy ใหม่เนี่ยเข้าไปนะ copy เข้าไปใส่ไอ้พวกเนี้ยมันจะเป็น command line ที่ผมเชื่อว่าระบบ patch management หลายๆตัวเนี่ยนะ copy ไปละนะเออต้องลืมลืมไปลืมบอกไปนิดนึงไอ้ตรง command เนี่ยจะต้องเป็น run cmd นะครับโดยโดยมีสิทธิ์เป็น admin นะครับหลังจากนั้นก็เราเราก็จะเมาส์นะเอาเอาออกโอเคเสร็จละนะครับตอนนี้ไฟล์เนี่ยนะครับมันมันมีแล้วนะครับเรามีการอัปเดตเข้าไปใน E F I ละนะทีนี้ต่อมานะครับสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือนะครับ enforce นะครับ enforce ใน registry ของ Windows ของเรานะครับว่าอย่างตอนนี้นะครับค่าของมันที่มันเป็นอยู่นะเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนิดนึงเอ๊ะอยู่ไหนนะอ่าอยู่นี่นะครับอย่างตอนนี้นะครับค่าของมันเนี่ยนะครับ H local machine current control set control secure boot เนี่ยนะครับค่าของมันเนี่ยโอ้ใหญ่ไปนิดนึงไม่เห็น <laughs> ต้องเดี๋ยวนะค่าของมันเนี่ยจะต้องถ้าเกิดดูตามตรงนี้นะครับค่าของมันเนี่ยต้องเป็นศูนย์ ศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง ศูนย์นะครับค่าของมันเนี่ยต้องเป็น ศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง ศูนย์นะเดี๋ยวดูค่าปัจจุบันของมันเนี่ยคือตึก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 นะตอนนี้มันเป็น ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ ศูนย์ อยู่นะครับเราจะต้อง enforce ตรงนี้ด้วยนะครับก็คือเราก็เอา command นี่แหละนะครับใส่เข้าไป registry add นะ add key แล้วก็ add ค่าเข้าไปนะครับโอเคนะเดี๋ยวมาเช็คดูซินะครับ อ่าโอเคนะครับค่าเปลี่ยนละนะครับเป็น ศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง ศูนย์ ละตอนนี้นะครับขั้นตอนของเราเนี่ยนะครับก็จะถือว่าเราเสร็จขั้นตอนนะครับในการที่ apply ตรงนี้ละ ที่น่าสนใจเนี่ยก็คือตรงนี้นะครับอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับหลังจาก apply ตรงนี้เสร็จนะครับก็คือว่าเรามีการบอก Windows แล้วว่าต่อไปนี้ให้เช็คตรงนี้ด้วยนะ สอง ก็คือเรามีการอัปเดตนะครับไอตัว revocation file เนี่ยกลับเข้าไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคือใน step ตรงนี้เนี่ยก็คือเขาบอกให้ restart device นะครับพอเรา restart device ปุ๊บ นะครับครั้งที่หนึ่ง นะฮะ ครั้งที่สองเนี่ยนะครับเขาให้เรารออีกห้านาทีนะครับแล้วก็ทำการ start อีกทีหนึ่งนะจะเห็นว่ามันต้องมีการ restart สองที ไอ้ตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะถ้าเกิดเราทำ automation แล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าไอ้พอดีผมไม่ได้ทำไอ้พวก Product ที่มัน deploy พวก patch management นะนะผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมันจะสามารถทำได้ขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ ที่ว่าเราสามารถ บูตขึ้นมานะครับ login นะครับแล้วก็ restart อีกทีหนึ่งได้อะไรเงี้ยนะครับแต่อันเนี้ยก็คือเราจะต้องมีการ restart สองทีนะครับ system แล้วก็พอ restart สองทีแล้วเนี่ย restart boot ขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยนะมันมันควรจะบูตได้ก่อน <laughs> ในใน step แรกเนี่ยมันควรจะบูตได้แล้วในการบูตครั้งแรกของเราเนี่ยนะครับไอการบูตครั้งแรกของเราเนี่ย นะครับมันมันควรจะบูตได้ละนะครับอ่าก็คือคือเนื่องจากว่าในในทั้งสองฝั่งอะเนาะทั้งฝั่งใน Signature บน เอ่อ ยู อี เอฟ ไอ ก็น่าจะถูกแล้วนะครับมันควรจะบูตได้หลังจากนั้นเนี่ยพอบูตขึ้นมาเสร็จเนี่ยนะครับให้บูตอีกทีหนึ่งด้วย นะครับ แล้วก็วิธี verify ของมันเนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้ดูตรง Windows Event Log นะครับเดี๋ยวผมแชร์ Windows Event Log ให้ดู ตอนนี้เครื่องนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ reboot นะครับเพราะฉะนั้นก็คือว่าในแง่ของตัว Event Log เนี่ยนะครับ สิ่งที่เราต้องมองหานะครับก็คือจะเป็น event ที่เกี่ยวกับเรื่อง ในตอนนี้มันน่าจะไม่มีนะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องในตัว ที พี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม ไอ นะครับ System น่าจะไม่มี เนี่ยครับ อ่าเนี่ยอีเวนท์ที่เราต้องมองคือประมาณอย่างนี้ นะครับไอ้เจ้า ที พี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม ไอ เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นปกติของมันเนี่ยก็จะเป็นการที่มันจะบอก initialize นะครับไอ้ตัว พวก ที พี เอ็ม นะอีเวนท์ที่เราต้องมองนะครับจะเป็นเบอร์ในนี้ตัวยังไม่มีตัวอย่างนะครับหนึ่งสามศูนย์เพราะผมยังไม่ได้ reboot เครื่องนะครับอย่างในตัวนี้เขาก็จะพูดถึงไว้นะครับว่าเออการที่เรา verify แล้วเนี่ยนะครับ ให้เราไปเช็คนะเดี๋ยวขอดู event log ที่ relate กันตรงนี้นะครับ Event ก็คือ หนึ่งศูนย์สามห้า นะครับ Secure Boot นะครับ ดี บี เอ็กซ์ apply successfully นะตอนนี้ในนี้ยังไม่มีนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดเราผม reboot ขึ้นมา จริงๆนี่ผมลองนะ ตอนที่ผม reboot ครั้งที่ครั้งที่ สอง หรือครั้งแรกเนี่ยมันก็ขึ้นแล้ว แต่เราต้องคงต้องทำตามเขาแหละ นะเผื่อมีปัญหาอะไรนะอย่างในนี้จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับที่เราต้องมองเนี่ยคือตัวนี้เลยนะครับ ที พี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม ไอ แล้วก็หา Event ไอ ดี ที่เป็น หนึ่งศูนย์สามห้า นะครับที่เป็น หนึ่งสองสามห้า เนี่ยแหละ นะถ้าเกิดตรงนี้ปุ๊บก็แปลว่าขั้นตอนในการอัปเดตของเราเนี่ยสำเร็จละ นะขั้นตอนมันมัน ซับซ้อนเหมือนกันนะมันมันไม่ง่ายเลยผมว่ามันคงเอ่อไม่ คงจะ ต้องคิดดีๆนะมันมีปัญหามันมันพอสมควรเลยแหละนะครับ แล้วก็เอ่อ ก็ก็เดี๋ยวต้องแต่ก็คงต้องทำนะนะก็คงต้องทำแหละนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะต้องมีการอัปเดต boot media นะเขาเขาซีเรียสเรื่องพวกนี้พวกนี้มาค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้ตรงนี้แหละก็คือเป็นเป็นสาเหตุที่ว่า ทำไมเขาเขาก็คุยกันในกลุ่มนะครับพวกในทวิตเตอร์ในอะไรเนี่ย มันน่าจะเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลาพอสมควรนะเป็นเป็นเป็นใช้เวลานานพอสมควรแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่ต้องเข้าไปทำ manual ตรงนี้นะจะเห็นว่าการ patch นะครับการแก้ปัญหาการ fix ปัญหาเนี่ย การเพื่อเพื่อไม่ใช่เป็น fix ปัญหาสิการทำเพื่อป้องกันปัญหานะครับมันมันและอนาคตถ้าเกิดมันต้องเปลี่ยนอีกนะอนาคตถ้าเกิดสมมติ key มันถูก leak ออกไปเพราะในนี้เขาก็พูดถึงเหมือนกันนะนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้มันถูกแก้นะครับไอ้ตอนที่ต้นปีเนี่ยมันมีการแก้เข้าไปครั้งแล้วนะแต่ก็คือเขาก็ยังมีใช้วิธีอื่นนะครับเข้ามา ทำการ เรียกว่าไอ้พวกฝั่งที่ทำ bootkit พวกนี้ก็อยากเพื่อจะขายของได้นะครับเขาก็หาทางแก้ปัญหาเข้าไปเนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยไอ้ตัวนี้มันถูก fix ไปครั้งหนึ่งแล้ว นะครับแต่ว่า bad actor เนี่ยนะฮะยังยังสามารถใช้วิธี ลักษณะของ sign binary นะไอไอตัว binary ไอ key key ที่มันเคยหลุดมามันยังถูกเอาไปใช้ sign ได้นะเขาถึงต้อง revocation ต้องไปยกเลิกมันอย่างเงี้ย นะครับเพราะนั่นคือผมถึงมองว่าตัวนี้ยังไงมันมันก็คงต้องลองลองลองทำดูก็ดี ลอง test ดูก็ดีนะครับแต่สิ่งที่มันยากเนี่ยก็คืออย่างที่เรียน นะครับอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเราคงต้องมานั่งหา นะครับคือตอน apply เนี่ยก็เห็นว่ามันมี step อยู่ใช่ไหมคุณต้องลง patch นะลง patch set นะคุณต้องมีการเข้าไปเอ่อ copy มีการเข้าไปเอ่อแก้ registry นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะต้อง verify ก่อนที่จะทำตรงนั้นต้อง verify กันนะว่าเรามี boot media ที่ไหนอีกหรือเปล่านะครับไอ้พวก ยู เอส บี boot พวกนี้ต้องสร้างใหม่หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนพวกนี้มันมันไม่ง่ายเลยนะครับแต่ก็คือลองดูนะครับผมลองเท่าที่ผมลองเบื้องต้นนะครับกับใน lab ผมเองเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะขั้นตอนต่างๆค่อนข้างจะ การที่ create boot ใหม่มันก็คือเราถ้าเกิดเราใช้พวกไอ้เครื่องมือของ Microsoft เนี่ยนะครับมันก็มันก็คงโอเคนะไอ้ตัวเนี่ยผมปกติผมก็ใช้ตัว create boot ของเขาเนี่ยนะครับไอ้ตัวที่เขา Media Creation Tools นะครับผมก็ใช้ตัวนี้แหละ แต่อันเนี้ยน่าสนใจตรงที่ว่าเออจริงๆผมก็เคยทำไอ้ Recovery Drive มาไว้เหมือนกันนะแปลว่าไอ้ตัวนี้ใช้ไม่ได้ละนะเดี๋ยวต้องรอแล้วกันเดี๋ยวถ้าเกิดมีอนาคตมีอัปเดตอะไรนะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า Microsoft เนี่ยเขาเขาออกตัวนะฮะเพื่อแก้ไขตรงนี้ขึ้นมาหรือยัง นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็คงมีประมาณเท่านี้นะครับจะเห็นว่าการแก้ไขการแพทช์ระบบเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะครับเพราะนั้นคือพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลานะครับแล้วก็ต้องวางแผนนะแต่ก็คืออย่างที่เรียนแหละ ยังไงเราก็ควรผมถือว่านี่เป็นแบบฝึกหัดที่ดีนะนะที่เราควรจะได้มีโอกาสได้ลองซ้อมดูนะครับอนาคตมันคงมีอะไรคล้ายๆอย่างนี้เหมือนกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ